สาย neutral สายสีฟ้า ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้า busbar ground ออกจาก busbar ground จะมาเข้าด้านบนของเบรกเกอร์เมน สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อสายไฟตู้คอนซูมเมอร์ยูนิตเมนกันดูด RCBO
และต้องขอขอบคุณบริษัท โปรเวิร์ค รีเทล จำกัด ที่สนับสนุนอุปกรณ์ถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้ โปรเวิร์ค รู้จริง เรื่องไฟฟ้า
ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ภายในตู้คอนซูมเมอร์ยูนิตกันก่อนนะครับ busbar ground busbar neutral ขนาดของแท่ง ground ใช้ขนาด ห้าทับแปด ความยาว สองจุดสี่ เมตร เบรกเกอร์เมนกันไฟดูดไฟรั่ว RCBO แบบ สอง โพล มีคุณสมบัติครบทั้ง สาม อย่างในตัวเดียวกันนะครับ คือป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ป้องกันการใช้กระแสไฟฟ้าเกิน และป้องกันไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วนะครับ เบรกเกอร์ลูกย่อย คุณสมบัติป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ป้องกันการใช้กระแสไฟฟ้าเกิน ต่อไปเรามาดูการต่อสายไฟภายในตู้คอนซูมเมอร์ยูนิตกันเลยนะครับ สายต่อหลักดิน สายสีเขียว มาจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground ขนาดของแท่ง ground ใช้ขนาด ห้าทับแปด ความยาว สองจุดสี่ เมตร สายต่อหลักดินมาจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground สาย neutral สายสีฟ้า ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้า busbar ground ออกจาก busbar ground จะมาเข้าด้านบนของเบรกเกอร์เมนขั้ว neutral ออกด้านล่างของเบรกเกอร์เมนขั้ว neutral ก็จะมาเข้า busbar neutral นะครับ สายลายสายสีน้ำตาล ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้าด้านบนของเบรกเกอร์เมนขั้วหมายเลขหนึ่ง ออกด้านล่างของเบรกเกอร์เมนขั้วหมายเลขสอง ก็จะมาเข้าด้านล่างของเบรกเกอร์ลูกย่อย จุดต่อระหว่างเบรกเกอร์ลูกย่อยและเบรกเกอร์เมนก็จะใช้เป็น busbar ทองแดงนะครับ ต่อไปเรามาดูจุดต่อใช้งานของตู้คอนซูมเมอร์ยูนิตไปหาอุปกรณ์กันนะครับ จุดต่อสายลายด้านบนของเบรกเกอร์ลูกย่อย จุดต่อสาย neutral busbar neutral และจุดต่อสาย ground busbar ground นะครับ ถ้าเราจะต่อใช้งานระบบแสงสว่าง จุดต่อสายลายด้านบนของเบรกเกอร์ลูกย่อย จุดต่อสาย neutral busbar neutral ถ้าเราจะต่อใช้งานระบบเต้ารับ จุดต่อสายลายด้านบนของเบรกเกอร์ลูกย่อย จุดต่อสาย neutral busbar neutral และจุดต่อสาย ground busbar ground นะครับ
และต้องขอขอบคุณบริษัท โปรเวิร์ค รีเทล จำกัด ที่สนับสนุนอุปกรณ์ในการถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้ โปรเวิร์คจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้า เช่น ตู้คอนซูมเมอร์ยูนิต สายไฟ โคมไฟ สวิตช์ เต้ารับ และอุปกรณ์ไฟฟ้าอีกมากมาย สำหรับท่านใดที่สนใจอุปกรณ์ไฟฟ้า สามารถกดสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลได้ใต้ลิงก์วิดีโอคลิปนี้ โปรเวิร์ค รู้จริงเรื่องไฟฟ้า